กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ และแอดมินจะพามาสรุปแนวทางฮานอยนะคะสายด่วนเนาะ สองหกหลุดนะจ๊ะสามห้านะคะพี่พี่แม่แม่จะหลุดนะคะ เจ็ดหนึ่งมานะคะ เก้าเจ็ดหลุด สามเจ็ดหลุด สี่แปดหลุดแปดสี่หลุดสามเจ็ดเด้งเลย ปกติกับพี่วีนะคะเงินหลายพี่น้องพี่น้อง ใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมนะคะรัฐบาลไทยน้องสาวโซ่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในบ้านนะคะหน้าบ้านก็อาจจะลงช้านิดนึงหรือไม่ก็อาจไม่ได้ลงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะสำหรับแนวทางนะคะสายด่วนของเรานะคะก็จะมี แปดศูนย์ สามสอง หนึ่งแปด เก้าสอง เจ็ดศูนย์ สามหนึ่งนี่แถมนะคะแถมเพราะมันคู่กับหนึ่งแปดนะคำนวณเจอทั้งคู่เลยนะคะอย่าลืมหกสองนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า